เจตนาของท่านนายกเป็นเจตนาบริสุทธิ์ ท่านมีเจตนาในการที่จะบริหารจัดการประเทศให้ดีที่สุด เท่าที่ท่านสามารถทำได้ แล้วก็ท่านผมเชื่อว่าท่านเองท่านก็เชื่อว่าท่านท่านบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการลาออกเนี่ยผมว่า ผมว่าตัดลงไปได้เลยผมว่าท่านไม่ลาออก นะครับ แล้วก็เรื่องของการที่ยุบสภาเนี่ยในส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่เห็นด้วย นะครับ เพราะว่าประเทศมันยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องไม่ว่าเป็นเรื่องของงบประมาณ หรือว่าเรื่องของภาษีทรัมป์ที่ต้องมีการเสนอต่อรัฐสภา ถ้าเกิดมีการยุบสภาเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสูญญากาศเกิดขึ้น
เอ๊ะตอนนั้น
ทำได้ตอนนั้นเนี่ยเราเลือกตั้งกันวันที่ประมาณกลางเดือนพฤษภา
ครับ
ใช่ไหมครับเราใช้เวลาประมาณสามเดือนกว่าที่มีการโหวตกันหลายๆหนของคุณพิธาสองหนแล้วก็มาของผมก็ไปจะตั้งได้เนี่ยมันก็มันก็ช่วงปลายแล้ว
ตั้งรัฐบาล
มันต้องใช้เวลาในการผ่านงบประมาณแผ่นดินอีกนานพอสมควร ซึ่งมันก็ มันก็เป็นมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจฟื้นได้เร็ว มันไม่เป็นข้ออ้างแต่มันเป็นแฟกต์ นะครับ ส่วนถ้าเกิดเคสที่เกิดขึ้นอีก มีการยุบสภาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นสุญญากาศเกิดขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ผมไม่เห็นด้วยที่มีการยุบสภาเกิดขึ้น
คือคือยิ่งยิ่งณเวลานี้เนี่ยที่